รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีขึ้นไป ควรได้รับคำแนะนำและห้ามทำตามโดยเด็ดขาด
นี่อะไรอะพลอย อะไรอะพลอย
แล้วเธอมายุ่งอะไรด้วย
แกเป็นคนฆ่าโมเหรอพลอย
ฉันไม่ได้ฆ่า
ไม่ได้ฆ่าได้ยังไงล่ะเศษดินอะรอยเปื้อนอะมันเหมือนกับโมเลยอะพลอย
ตอบเลย
แกเป็นคนฆ่าโมเหรอ
แกเอาฉันให้ตายไปเลยถ้าสิ่งที่แกทำอ่ะมันทำให้แกกลับมาเป็นคนเดิม
ฉันไม่ได้ฆ่ามันฉันแค่ตีกับมันเฉยๆฉันไม่ได้ทำอะไรมันทั้งนั้นน่ะ โม โม
ฉันจะลาออกเพื่อแกแล้วกัน
แล้วทำไมแกต้องซ่อนนะ
ฉันก็แค่กลัวโดนจับ
เพื่อนเราทั้งคนเลยนะเว้ยพลอย เพื่อนเราคนนึงอะดูแม่ดิดูแม่โมดิแม่โมเสียใจแค่ไหนอะพลอย เพื่อนทั้งคนเลยนะเว้ย
ฉันไม่ได้ฆ่ามันจริงๆ
แล้วทำไมแกถึงเอาซ่อนอะพลอย ถ้าแกไม่ได้ฆ่าอะ
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ทำมันนะฉันไม่ได้
แล้วไหนหลักฐานล่ะพลอย
ฉันไม่ได้ทำมันจริงๆ
แล้วไหนหลักฐานที่แกไม่ได้ฆ่าโมล่ะพลอย ทำไมแกต้องซ่อนเสื้อผ้าพวกนี้ด้วยอะถ้าแกไม่ได้ฆ่าอะ
ฉันไม่แค่กลัวโดนตำรวจจับอะ ถ้าแกจะให้ฉันทำยังไงถ้าแกเป็นฉันแกก็ต้องกลัวแบบฉันนั่นแหละ แกลองมาเป็นฉันบ้างไหม ฉันก็เสียใจไม่ได้ต่างจากแกเลยนะเว้ย
ทำไมอะพลอย แกทำไมแกต้องโกหกเราด้วยอะแล้วทำไมตอนสอบสวนแกไม่บอกตำรวจไปล่ะ
ก็บอกแล้วไงว่ามันกลัว ฉันกลัวโดนจับจะเอาอะไรกับฉันอีก
กลัวโดนจับเหรอ บัวก็โดนเข้าคุกไปแล้วแกจะเอาอะไรอีกอะ นี่ก็เพื่อนเราเหมือนกันนะเว้ยตายไปแล้วคนนึงเข้าคุกไปแล้วคนนึงอะ บัวกับโมก็เป็นเพื่อนเราป่ะ
พลอยแกเป็นไรอ่ะ
เฮ้ย
พลอยพลอย พลอยใจเย็นพลอยใจเย็น พลอยใจเย็น
แกพอได้แล้ว
พลอย
แป้ง
ขออนุญาต
นั่นเพื่อนเราเลยนะ
เรารู้ว่าพลอยมันไม่ได้ทำ
แล้วแกมีหลักฐานไหมล่ะ
มี
ไหนล่ะ เอามาให้ดูดิ เอามาให้คนที่ทั้งห้องดูดิ
เราเป็นพยานให้พลอยได้วันนั้นเราอยู่ในห้องน้ำวันที่พลอยทะเลาะกับโม
ที่ฉันตบแกฉันให้แกคิดได้นะไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตฉันอีก
แล้วทำไมวันนี้แกเห็นแกไม่บอกคนในห้องล่ะ คนในห้องก็เข้าใจผิดปะบัวก็โดนจับไปแล้วว่ะทำไมแกไม่บอกให้เร็วกว่านี้อ่ะแป้ง ทำไมแกไม่บอกให้เร็วกว่านี้อ่ะ
แล้วทำไมเราต้องบอกอ่ะ เราไม่ได้ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นเหมือนแกนี่
มันก็เพื่อนเราปะ ทำไมแกเห็นแก่ตัวแบบนี้อ่ะแป้ง
แล้วนี่ไม่ใช่เพื่อนแกเหรอที่ชาร์กอยู่อ่ะ พอใจเย็น
เสียใจด้วยนะคะ
ขอบใจมากลูกที่มาวันนี้นะ
ค่ะ
ใจด้วยนะ
ลูก นัดใช่ไหมลูก โตจนจำไม่ได้เลย
เออ
นัดแป้งเราจะออกแล้วเร็วๆจ้า
เรา
มาเร็ว
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีจ้ะลูกขอบใจนะ ค่ะ
ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งปลา ใส่ใจไอ้นี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควายและขี่รถไถนา และอายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะถ้าเจ้านั้นหากัน
นัดนี่ใครอ่ะอยู่ดีๆก็มานั่งโต๊ะโม
อ๋อเด็กใหม่อ่ะชื่อพีเพิ่งมาวันนี้วันแรก
สวัสดี
ไปนั่งที่อื่นได้ปะโต๊ะนี้มีเจ้าของแล้ว
เราก็ไม่เห็นมีชื่อติดไว้นี่
ไปนั่งโต๊ะอื่นดิ
ไม่
ลุก
ไม่
ลุกขึ้น
แล้วจะให้เราไปนั่งที่ไหนล่ะ
จะนั่งตรงไหนก็เรื่องของแกดิ
เฮ้ยกินอะไรยัง
ยังไม่ได้กินอะไรเลย
ไปไปกินข้าวกัน
อืม
พี่พีไปด้วยกันเปล่า
ไปเลยเดี๋ยวเรารออยู่ตรงนี้แหละ
โอเค นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
จ้า วันนี้ครูจะมีข่าวมาแจ้งนะ มีนักเรียนใหม่เข้ามาห้องของเรา แนะนำตัวหน่อยจ้า
สวัสดีครับ เราพีพีนะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคน
ตอนนี้รู้จักกันแล้วนะ อองตองนั่งใกล้ๆพีพีอ่ะแนะนำเขาด้วยนะเขาเป็นน้องใหม่ มีอะไรก็พีพีสอบถามอองตองเอานะ
ครับ
คาบต่อไปเรียนกับครูจ๋าใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวครูไปสอนห้องวิคาบวิชาอื่นต่อ
โอเคครับนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดี
วันนี้เรามี อ้าว นักเรียนใหม่เหรอ
ครับ
ลุกขึ้นแนะนำตัวให้ครูดูหน่อยสิ
ชื่อพีพีครับ แล้วครูล่ะครับ ชื่ออะไร
ครูชื่อจ๊ะจ๋าค่ะ
ครูจ้าจ๋าเป็นครูใหม่เหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วยังไงคะ
ก็ใหม่เหมือนกัน จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆไปด้วยกันไงครับ
สรุปจะสอบอีกไหมคะ
ยังไม่สอบแล้วกัน เพื่อนใหม่เขายังไม่ได้เรียนเลย เดี๋ยวคาบนี้ครูเปิดคลิปให้ดูแล้วกัน
ผมช่วยเสียบไหมครับครู เอาแป้งสวัสดี
อืม
ยังไม่กลับเหรอ
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
เราถามว่าแกยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
อ๋อ เรา รอพ่อมารับอ่ะ แล้วอืม เออ
เราพีพีไง ตอนแนะนำตัวไม่ได้ฟังอะดิ
ฟังฟังแต่ว่าเรามีหลายอย่างให้โฟกัสอ่ะ
เออแกพอจะรู้ปะโต๊ะที่เรานั่งอะเป็นโต๊ะใครเหรอ
โต๊ะของคนชื่อโมอ่ะ เขา โดนฆ่าตาย อืม อืม เหรอ แกเพิ่งรู้จักเราเองนะ
ก็ฟังจากที่แกเล่ามา มันก็ ไม่มีอะไรน่าแปลกเลยนะ
อืม
อืม ไหนแกลองทำอย่างนี้สิ
อะไรเนี่ย
เออทำเถอะนะทำอย่างนี้สิ ยิ้ม อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้
อืม
เราอ่ะแกก็ไม่ได้แปลกตรงไหนนี่เห็นไหม คนอื่นก็ทำได้แกก็ทำได้ไม่เห็นแปลกเลย
อะไร
เออ ฮัลโหลครับ ครับถึงแล้วเหรอครับครับกำลังไปครับ พ่อเรามารับแล้วเรากลับก่อนนะไปเจอกันพรุ่งนี้